เคยมาลั่นระฆังที่พระธาตุดอยกองมูนี่ เมื่อ สิบแปด ปีที่แล้ว ตอนที่ได้นางสาวไทยใหม่ๆ เป็นจังหวัดแรกที่เราขอคุณพ่อคุณแม่ว่าอยากมา ถึงแล้ว แม่ฮ่องสอนที่ทีมงานใจดีจังเลยนะคะ พาผมมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนด้วยโอ้ย มีอะไรมั่ง
เราไม่ได้พาพี่บุ๋มมาเที่ยวนะครับพี่ เราพาพี่บุ๋มมาทำภารกิจครับ เลือกครับ
แกหลอกฉันมาเหรอ งั้นกลางเลยแล้วกัน ให้ตามหา ผ้าปักชาววังลายม้ง ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะ แต่ในนี้เขาก็ไม่ได้บอกนะ ว่าหาตัวช่วยไม่ได้ เราต้องอยู่อย่างฉลาด เราได้ยินเสียงผู้คน เราคิดว่า มาถึงบ้านนาป่าแปกนะคะ ที่นี่เนี่ยโหประทับใจการต้อนรับที่อลังการมากเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าชุดของเขานะคะ ของชาวม้งเนี่ยเขาอลังการและจัดเต็มมากด้วยเครื่องเงินที่แบบเต็มไปหมด แล้วบุ๋มเองก็ได้ใส่ด้วยนะคะ แล้วก็ชอบมากเลยวิ่งแข่งกับน้องๆ ขึ้นเขานะคะ น้องๆแข็งแรงมากเลย เป็นการต้อนรับด้วยรอยยิ้มที่สนุกสุดๆเลยค่ะ แล้วก็การแสดงก็แปลกนะคะ มีการผสมผสานกับ วัฒนธรรมรวมถึงความทันสมัยเข้าด้วยกัน รวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นไวน์ที่เห็นแล้วอ้าปากค้าง คือผ้าปักชาววัง ผืนหนึ่งใช้เวลานานแค่ไหนคะ
จะลองไหมคะ เดือนกว่า
เดือนกว่าเลยเหรอ
อันอันนี้สองชิ้นเนี่ยจะใช้สอง
แล้วก็รวมถึงผ้าลายม้งด้วยนะคะ ที่จะเป็นผ้าที่แบบปักด้วยมือละเอียดมากค่ะ ทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นนะคะ นี่คือความมหัศจรรย์ของ ของความสวยงามทางวัฒนธรรมของมนุษย์เรานะคะ แล้วก็เขายังมีการที่ทำเป็นผ้าขนแกะนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ขนแกะมาทอมาตัดนะคะ ก็เป็นการทำรายได้ที่หลากหลายให้ให้ให้ชุมชนเยอะมากขึ้น ชุมชนของเขานะคะ บ้านนาป่าแปกเนี่ยที่นี่เขาจะเป็นทั้งโฮมสเตย์นะคะ แล้วก็ทำให้ไปเก็บองุ่นนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในช่วงของการที่ เอ่อมาดูการปักผ้าเรียนรู้วิถีชีวิต ก็ได้บรรยากาศอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็คนที่นั่น สนุกจริงๆค่ะ
พี่บุ๋มครับภารกิจครับผม
ไปเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์ชนเผ่าหมู่บ้านหนองเขียว ว้าว ไปกันเลยค่ะ โอ้ตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านหนองเขียวแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ เฮ้ย ดูเหมือนมีคนมาต้อนรับเราเพียบเลยค่ะ แต่งตัวสวยด้วย ไปหาพวกเขากันเลยค่ะ ไปเร็ว สวัสดีค่ะสวัสดี
หมู่บ้านหนองเขียวครับ ก็ขอยินดีต้อนรับคุณบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีครับ สู่บ้านหนองเขียวอย่างเป็นทางการครับ
เย้ขอบคุณค่ะ
นี้เรามีเสื้อของที่จะมอบให้คุณบุ๋มปนัดดาด้วยนะครับ
โอ้งั้นขออนุญาตใส่เลยได้ไหมคะ
ได้ครับ
อยากสวยเหมือนสาวที่นี่อ่ะ บุ๋มชอบเขาเรียกว่ารอยยิ้มของคนที่นั่นเด็กๆน่ารักมากๆแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆ โอ้โหของเพียบเลยนะคะมีอะไรบ้างคะ
อันนี้มีจับจานนะครับ
ค่ะ
จับจานนี่มันมันจะเป็นกระเป๋า
ใหญ่ขนาดนี้แปดเก้าร้อยอ่ะ สารมือแตกอ่ะ แปดเก้าร้อยเองอ่ะ
ครับผม
ถูกมากอ่ะ ทำไมฉันไม่เจอในเมืองขายเป็นพันอุ้ยแล้วนี่อะไรคะ
อันนี้มะกอดครับมะกอดกินกินได้แล้วครับ
กินได้เลยครับชิมได้เลยครับ
ควบสุกแล้วครับ
คั่วสุดแล้วครับ
แต่แต่ แต่ต้องแกะ
อันนี้
อันนี้ตีเม็ดนี่ ว่ากลุ่มกลุ่มตีมีด
อืม กลุ่มตีมีด
ครับผม อันนี้ใช้เกี่ยวเข้า
อันนี้เกี่ยวข้าวนะคะ
ครับผมถ้าเกี่ยวครับผม
พี่บอกไม่น่าแนะนำเลย
อันนี้
อันนี้อะไรคะ
สาวสาวรส
อ๋อสาวรส
ครับผมสาวรส
เขาบอกว่าสีประมาณนี้ก็จะอร่อย
อร่อยหวานมันจะมันจะมีสอง
ใช่ไหม
สองอันนี้
นี่
อันนี้ลูกแตงแตงกวา
แตงกวาฮะ
แตงกวา ไม่ใช่แตงโมแตงกวา อันนี้มันน้อยยาว
ชีวิตดิฉันเริ่มสับสน
ครับ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ที่เดินผ่านนิ่งๆเงียบๆเพราะเข้าใจนี่ว่านี่คือแตงกวา
ไม่ใช่ครับ
แต่อันนี้ไม่ใช่แตงกวา
ครับผม
อันนี้คือ
คือมันน้อยยาวครับ
และของพี่เขาคือนี่ แตงกวาใหญ่มากผลเบิ่มเลยค่ะ
อันนี้คือลายสำเร็จนะคะลายสำเร็จคือเวลาเราทอแล้วก็จะขึ้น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 ลงลงให้มันสำเร็จเลยเลยเลยที่ไม่ต้องถักไหมอีกรอบนึง
ของธรรมชาติแต่ทำเป็นความสวยงามขนาดนี้ได้ดูดูสิแล้วผ้านิ่มมากเลยนะคะแล้วก็มีหลากหลายสี นะคะ หลากหลายสีอันนี้ก็แบบสีสวยๆหน่อยสำหรับบ้านหนองเขียวนะคะบุ๋มประทับใจมากค่ะนึกว่าไปสวิตเซอร์แลนด์อ่ะคือมันเหมือนกับว่าหนทางที่เราเข้าไปอ่ะค่อนข้างจะไกลพอสมควรในความรู้สึกแรกแต่พอเข้าไปถึงปุ๊บเหมือนเมืองที่เขาต้องแอบสักนิดนึงเพราะเขาสวยมาก เหตุการณ์ที่ทำให้ร้องไห้คือไปห้องพิเศษนะคะของบ้านดินในโรงเรียนนั้นแล้วบังเอิญที่วันที่เราถ่ายทำเนี่ยตรงกับวันที่สิบสามตุลาคมพอดี บุ๋มเองเนี่ยพยายามที่จะไม่ร้องไห้เพราะเรารู้ว่า เราแต่งหน้าแล้วเราก็ไม่อยากจะให้หน้าเลอะเพราะเราต้องทำงานต่อเราเราอยากจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดต่อแต่ อดไม่ได้จริงๆเพราะว่าด้วยคิดถึงพระองค์ท่านแล้วก็เราได้เห็นว่าชาวเขาทุกคนซาบซึ้งในสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้กับชาวเขามากขนาดไหนดังนั้นเราก็เลยจะน้ำตาเอ่อมีทั้งรอยยิ้มมีทั้งน้ำตาในเวลาเดียวกันเพราะว่าเรารู้ว่าทุกคนรักพระองค์ท่านมากเพียงใด แล้วก็ประทับใจโรงเรียนที่พยายามจะสอนเด็กๆทุกคนให้รัก ชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ดังนั้นนี่คือการแสดงว่าไม่ว่าเขาจะเป็นคนจากชนเผ่าไหนก็ตาม ชาติพันธุ์ไหนก็ตามแต่เขาคือคนไทยในประเทศไทยค่ะ เออตอนนี้ไปไหนอ่ะเดี๋ยวก่อน
ไปป่าปุค่ะ
ฮะ
ป่าปุบ้านป่าปุ
ป่า เรากำลังจะไปบ้านป่าปุ๊กันค่ะไป เอาละค่ะตอนนี้เราถึงบ้านป่าปุ๊แล้วนะคะโดยที่ข้างนอกยังไม่รู้ว่าบุ๋มเป็นคนขับมา <laughs> เรามาถึงที่แต่ทีมงานยังมาไม่ถึงคุณดูดิรถตู้ยังมาไม่ถึงอะไรช้าจังเลยอ่ะใจร้อนนะเนี่ยใจร้อน พอไปถึงบ้านป่าปุ๊นะคะบุ๋มนึกว่าบุ๋มไปเยี่ยมชุมชนคนไทยค่ะเพราะว่าเรารู้สึกเหมือนกับโหเขาแต่งเหมือนชุดไทยเลยค่ะชุดไทยใหญ่ใส่กันสวยงามมากๆมาถึงบ้านป่าปุ๊นะคะก็ต้องประชันความงามกันนิดนึงค่ะนะคะกับพี่ๆเป็นสาวไทยใหญ่ ใหญ่ตัวใหญ่ไม่ใช่จะเล่นตัวเองทำไมนะคะผ้านุ่งก็สวยเสื้อก็สวยสาวที่นั่นก็สวยแล้วยังมีรำงามๆให้เราได้ชมกันอีกนะคะต้อนรับเราอย่างอลังการมากเลยนะคะสวัสดีครั้งค่ะ
บ้านประปูยินดีต้อนรับครับผมซึ่ง้
โอ
บ้านนี้เป็นศูนย์เรียนรู้เป็นบ้านไทยใหญ่
ค่ะ
ที่เราได้มาเป็นใช้ รับรองแขกแล้วก็จะเป็นกลุ่มอาชีพก็มารวมตรงตรงนี้ครับผม
อืม ค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ
ครับผม
นี่จากผ้าขนหนูนะคะ โอ้ ค่ะ มีรูปอะไรบ้างคัพเค้กช้าง
ค่ะ มีหมีแล้วก็มีกระต่าย
อ่า
แล้วก็มีดอกกุหลาบ
ค่ะมีดอกกุหลาบ แล้วก็มีวางดอกไม้สวยๆงามๆอย่างนี้ด้วย
ค่ะก็มีห่วงทองอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ นี่ ห่วงทองนะ อันนี้ทำเป็นพวงกุญแจของที่ระลึกนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นที่ใส่
แมกเนต
ตู้เย็นค่ะ
ติดตู้เย็น magnet ก็คือฝรั่งน่าจะชอบเนาะ ใช่ไหมแบบติดเป็นที่ระลึกได้กระดิ่งคอยาว คอยาวเอาคอมา เป็นของฝากของกำนันของขึ้นบ้านใหม่ค่ะ นะคะ ต้นไม้มงคลอย่างนี้นี่นี่นี่ อ่า ตอนที่ได้ไปทดลองทอผ้าพื้นเมืองของเขา เราสัมผัสได้ถึง วิถีชาวบ้านวิถีชุมชน เขาคิดได้ยังไงอะ ไม้ไผ่หนึ่งไม้สานหนึ่งไม้ตั้งหนึ่งเสียบไปเสียบมากลายเป็นผ้าผืนสวยๆทำให้เราได้สวมใส่กันร้อยละค่ะทอผ้านะคะคือถ้า จำการสลับ ขึ้นขึ้นลงลงได้ไม่ได้ยากเท่าที่คิดแต่ถ้าเริ่มทำทำลายอันนั้นจะเริ่มยากมากขึ้นก็คงต้องใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้แต่เบื้องต้น นี่แหละภูมิปัญญาที่แท้จริงที่ทรงคุณค่าขอบคุณมากๆที่สอนหนู นะคะขอบคุณมากๆเขามีเป็นใบประกาศนียบัตรกันเลยนะคะที่นี่แล้วก็บุ๋มชอบ เอ่ออาหารไทยใหญ่อร่อยเหลือเกินค่ะแกงลังเล เนื้อหลุ่มแล้วก็มี ขนมของไทยใหญ่ที่ทำจากน้ำตาล คือแต่ละอย่างอะค่ะเราเห็นถึงวัฒนธรรมอันดีงามของเขาแล้วก็เห็นความพยายามของเอ่อผู้ใหญ่บ้าน ที่อยากจะพัฒนาชุมชนให้ชุมชนนั้นสามารถที่จะสร้างเขาเรียกดูแลตัวเองได้มีผลิตภัณฑ์ต่างๆเกิดขึ้นกระเป๋าใบละร้อยอ่ะสานกันหูสานกันแบบมือหยิกเงี้ยใบละร้อยเท่านั้นเอง เออยังไงก็ตามนะคะอยากให้ทุกคนไปที่บ้านป่าปุค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะเขามีทั้งโฮมสเตย์นะคะแล้วก็มีทั้งให้เราเนี่ยได้ไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนค่ะมีไปทดลองทำนะคะผลิตภัณฑ์ต่างๆด้วยนะคะแล้วก็ยังมีนวดแผนไทยนะคะแล้วก็จะมีในสถานที่ต่างๆที่คุณสามารถไปกันได้นะคะที่บ้านป่าปุค่ะไปกันเยอะๆเลยค่ะ ตอนนี้ผมมาสักการะพระธาตุดอยกองมูค่ะ ซึ่งเป็นพระธาตุสำคัญนะคะของชาวแม่ฮ่องสอนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์คจุดสำคัญที่ทุกคนจะต้องมากราบสักการะด้วยนะคะ แล้วก็มีความเชื่ออีกหนึ่งอย่างค่ะ คือถ้าเคาะระฆังตีระฆังเนี่ยนะคะ จะได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบุ๋มก็เคยทำแบบนั้น และบุ๋มก็ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทางในแม่ฮ่องสอนเนี่ยนะคะ อาจจะต้องใช้การเผื่อระยะเวลาสักนิดหนึ่งเนื่องจากว่าทางที่จะไปแต่ละจุดเนี่ยจะเป็นทางโค้งบ้างอะไรบ้าง แล้วก็อยากจะให้มีเวลาได้ชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางมากกว่ามากกว่าที่จะแบบซิ่งไปซิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เย้ มาถึงแล้วโอ้ยเขาสวยมากเลยอะโหอากาศดีแบบสุดๆเลยค่ะ ชอบจังเลย ดีใจทีมงานพามาเที่ยวอีกแล้ว
เดี๋ยวก่อนครับพี่บุ๋มเราไม่ได้พามาเที่ยวครับเราวันนี้เราพาพี่บุ๋มมาทำภารกิจครับผม
ภารกิจอะไรอีกแล้วอะ
นี่ครับผมภารกิจครับ
อุตส่าห์นึกว่าจะพามาเที่ยว ภารกิจ ชิมกาแฟที่บ้านห้วยฮี <laughs> ชิมกาแฟ มันดูเป็นภารกิจยังไง อะไรจะชิมขนาดนี้ กาแฟก็ชอบกิน สบาย คนนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาทำภารกิจค่ะ หนูมีภารกิจที่หนูต้องทำคือให้มาชิมกาแฟที่บ้านห้วยฮี
ครับ
ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
โอ้
ก็
ยทำไมภารกิจนี้ดูง่ายซะเหลือเกินนะคะ สบายเหลือเกินค่ะ ถ้าเช่นนั้นไปทางไหนดีคะ
ก็ก่อนที่จะเข้าไปก็ต้องใส่ชุดเผ่าปะปิงอครับ
เผ่าปากกยอ
ครับผม
อ๋อโอเคได้ค่ะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน
ครับผมครับครับ
สำหรับการแสดงต้อนรับนะคะที่บ้านห้วยฮีเนี่ยนะคะบุ๋มประทับใจมาก บุ๋มไม่นึกว่าที่นี่เขาจะมีคอรัสแบบเพลงแนวคอรัสเพราะมากขนาดนี้ค่ะที่บ้านห้วยฮีเนี่ยนะคะผลิตภัณฑ์เขามีหลากหลายมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นผ้าทอนะคะหรือว่าจะเป็นเครื่องจักสานนะคะกาแฟอาราบิก้าของเขาก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ
แล้วก็มาถึงเวลาที่ผมจะปฏิบัติภารกิจแล้วนะคะนั่นก็คือการชิมกาแฟโอ้ยฟังดูเหมือนจะง่ายๆแต่พอมาถึงที่จริงๆแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ คือดิฉันต้องต้องต้องบดก่อนแล้วก็ต้องชงกันอีกทีหนึ่ง
นะอย่างนี้นะ อืม ตื่นถึงชาติหน้าเลยคุณเอ้ย เข้มข้นแบบว่า <laughs> ชัดเลยชัดมากกาแฟชัดมากเฮ้ยแต่อร่อย คือรู้เลยว่าเป็นรสชาติที่หอมคือกลิ่นเตะจมูกมากนะคะ แล้วก็ ไม่จำเป็นต้องปรุงอะไรเลยเลย โอ้โห ถ้าทางจะไปไหนไม่ได้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่า ต้องเป็นพี่เลี้ยงเด็กอยู่ที่นี่นั่นเองนะคะ เกิดจู่ๆก็มีลูกเกิดขึ้นอยู่ที่นี่นะคะ ดิฉันไม่สามารถกลับกรุงเทพได้แล้ว ก็ขออนุญาตจบภารกิจที่นี่ต่อไป พวกเราทุกคน bye bye กล้องกันหน่อยเร็ว bye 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 bye
พี่บุ๋มครับ
คะ
ถึงหมู่บ้านนาปลาจาดแล้วครับ รับภารกิจด้วยครับ
ภารกิจที่หมู่บ้านนาปลาจาด ให้ตามหากระเทียมดอง น้ำแร่ คืออะไร กระเทียมดอง น้ำแร่ กระเทียมดอง โอ้ไม่มีเวลาแล้ว ไปหากันค่ะ ไป สำหรับบ้านนาปาจาดเนี่ยนะคะ ประทับใจกับวิถีชุมชนมากเลยค่ะนะคะ แล้วก็ต้อนรับด้วยความอลังการมาก และ ชุดสวยมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือชอบผลิตภัณฑ์ค่ะ กระเทียมดองในน้ำแร่นะคะ กระเทียมดองในน้ำแร่คือกระเทียมเนี่ยปลูกกันโดยทั่วๆไปอยู่แล้ว แต่การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็น้ำแร่เนี่ยมาจากน้ำที่สะอาดมากๆในชุมชนด้วย เขาสามารถเอามาผสมผสานกันทำให้เขาได้ผลิตภัณฑ์ที่ออกมาแปลกแล้วก็ไม่เหมือนใครด้วยนะคะ คือคือกลายเป็นกระเทียมดองในน้ำแร่ค่ะ แล้วก็ยังมีนอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็ยังมีปลาส้มนะคะที่มีแล้วก็การแพคเกจจิ้งที่ทันสมัยนะคะ รวมถึง มีไข่เค็มชาเขียวอ่าจะได้ทั้งความหอมนะคะ แล้วก็ได้ไข่เค็มที่แสนอร่อยด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทุกภารกิจค่ะที่บุ๋มได้มาเยี่ยมเยียนแม่ฮ่องสอนนั่นเองนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณ กราบแบบนางงามมากเลยนะคะสำหรับชาวแม่ฮ่องสอนที่ต้อนรับบุ๋มอย่างอบอุ่นโดยเฉพาะในอำเภอเมืองนะคะ ที่ผมได้ไปผจญภารกิจต่างๆเยอะแยะมากมายขอบคุณจากหัวใจจริงๆค่ะทำให้เรารู้ว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีของดีของเด่นอะไรอีก เยอะมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะยังไงขอบคุณค่ะมีหลายอำเภอเจ็ดอำเภอด้วยกันนะคะแล้วก็สามสิบห้าจุดหมายที่คุณจะต้องแวะให้ครบให้ได้ในแม่ฮ่องสอนค่ะวันนี้เราทุกคนคงต้องลาไปก่อนเนาะนะคะเพราะว่ามืดค่ำแล้วล่ะค่ะนะคะเดี๋ยวจะมีสาวๆเหล่านี้จะตามหานะคะว่าดิฉันพามาทำอะไรดึกดื่นขนาดนี้แต่อย่างไรก็ตามภารกิจต่างๆคงต้องมีต่อไปแน่นอนเพราะสนุกเหลือเกินติดใจเหลือเกินค่ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ